ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งกับเจ้าตึกกระดุงก่อนมือนี่เจ้าของบ่ได้ตึกได้มือนี่ ก็เจ้าตึกมือนี่ แม่บ้านติดธุระเลยบ่ได้มาตึก มาลุ้นนำกับเจ้า มาพี่น้องลุ้นลองลองเบิ่ง แต่คืออยู่บ่ ตอนแรงๆใกล้ค่ำพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ หลายคนได้ มือนี่ ตึกกระดุงนี่ พูดอะบ่ได้น้อยคนได้พี่น้องเอ้ย พูด พูดแม่นเมิดไปพุ่น พูดอะ เอามาลองเบิ่งพี่น้อง เอาจนค่ำคือเก่าหั่นแหละ เว้ยกระบตื่นเลยเนาะท่อกันนั่นแหละเนาะ
เบิ่งค่ะกระดุง
โอ้ฮะดิ
อันเดฮันเด
ฮะดิ ผู้ดิ
ได้การเนาะ
โอ้ย อืมผู้ดา พวน
โอ้ยเพื่อแต่ค่อยได้ได้ให้มาไกลเพื่อ
<laughs> แห้งมาไก่ที
เออให้แต่ค่อยได้ไปเบาไปม่วนนะแม่เหรอ
อืม โอ้
เอาคือกันนะวะ จำนี่ก็เอา
คุณน่ะโอ้เริ่มได้ได้บาทนี่ โอ้ โอ้ฮะดิ ฮะดิสัน โอ้
โอ้ย
นี่แต่ปลาขาวเนาะ
เออแต่ค่อยรอคอยชั่วมือฟ้ายังซะสิ
<laughs> ช่วงนี้ก็ปลาขาวแล้วช่วงนี้ปุระปลาขาวงดปุระก็เป็นปลาหนังละบาดนี้ โอ้ยขากระดุง
เอา
คันกระดุงหัก
ขากระดุงฮัก ขากระดุงฮัก
โอ้
ขาหัก
โอ้ฮะดิ
กูละตี
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ตายอยู่เทิง
ปลาเป็นตัวเนาะ
ได้อยู่เออป่ามันงามได้ตัวงามได้ เอาทางนั้น เอาย่อเอาย่อเอาดูดูได้
อยู่น้ำค่อยอยู่น้ำบะเงินหาผู้อึดเลยเฮ้ยเอ้ย
อืม พูดอ่ะ อืม
วงวงยอเลยเด้
โอ้เบนเป็นอะไรแท้นะ <laughs> โอ้ยเป็นนักกระดุ้งแล้วบาทนี่
กระดุงมันเป็น ขากระดุงมันบ่หอมเข้า
เออโอ้ยมันบ่หอมเข้าเนาะ
เออมันเต้นออกได้นะ
แม่นไผเป็นผู้เหล่าขากระดุ้งมันบ่เป็นแท้นี่บ้าบ่โอ้ยเนาะ
ผัวค่อยนี่แหละผัวค่อยนี่นะ
อ๋อ
ผัวค่อยนี่บ่พูดเนาะโอ๊ยเราขากระดุงนะ
<laughs> โอ้ ว้ายหมานได้ มองยายฮัดมองนี่มันหมานอยู่ได้ อืม เออโอ้ มันสิมืดแล้วมันได้ได้ป่า โอ้ โอ้โอ้เต้นพูน่ะโอ้ยเนาะ
ขาบ่เป็น
เครียดเด้เครียดกระดุ้งเด้
ขาขาบ่เป็น
<laughs>
ขาแปออก
มันมันบ่มันบ่เป็นธง
เออมันบ่เป็นโถง
มันขาแข็งไงเนาะ อ่าต้องเราออกอีกเด้อมื้ออื่นเราอีกเราอีกมื้อนี่เราออกอีก
ต้องแล้วออก
ปลาหัน
ให้มันอ่อน
ดีแต่ว่าอันนั้นลาวหัน
เออ
ขากระดุ้งลาวมัน
เออเราย่อบ่ทัน
ขามันแข็งมันอ่อน
อืมขาแข็ง
มันมาหูบเข้านะ
อืม
มันแปรออกอะนะ
เอาเอาลง สิค่ำแล้วนี่ เอาเอาหมูปลาสลิดนั่นแหละ
มันเป๋อยู่ว่ะ
เออ
มันมาหอมคือของเขาเจ้าเหรอ เนี่ยมันเทิกมา
<laughs> มันแปลกๆที่
เต้นเอาได้เลย
เออแก้มือไหมมืออื่น
นี่ละมันว่า
เราใหม่ ฮะ
หรือว่าฉัน ห่าน
อือ
ยายต้อยแห้งได้หลาย
มันบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนี่แหละ
ผัดใช้แต่ตัวนี้
อืมพูดอะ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  โอ้
มาเด้อมาหาลูกหาหลานผู้ขาเหียน
<laughs>
หาหลานผู้ขาเหียน
ปลาพอดีแล้วสันนี่พอดีถึกเด้ โอ้พูดอะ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  อ้าโธ่
นี่โตนขาเหียน
<laughs> โอ้ งาน <laughs> ขาดีติ
ปฏิตนขาเหียนนะโอ้สะดุ้งก็ได้
ว้าโอ้ได้หลายโยนี่ ใครอยู่เนี่ยนี่ใครอยู่ใครอยู่
จังว่าโอ้เป็นยังบุญ
อ่า เออใครรอก ของเจ้าเส้นครึ่งติโอ้พูดอะเอา โอ้ยขาพันเหี้ยน <laughs> โอ้ยป่ามันถึกแท้ๆ โอ้ ป้าโธ่ แม่ เนี่ยตักเจ้าเดสัน
เนื้อตักก็บ่มี
เอา
บ่คิดว่าสิปานนี้
เนี่ยตักก็บ่เอามือจับเอาโอ้ยเนาะ
เออ
เออมืออื่นน่ะหยิบมา
บ่บ่ได้คิดว่าสิกระดอกกระเด้
อืม
<laughs> บ่ค่อยได้พกปลา
<laughs> โอ้
ฮะ
เออ
เอาขวดโคกมาน้ำอื่น
เออ อู้ป้าโถเอา <laughs>
มันไปน้ำน้ำไหล้
โอ
ลุงก็ได้
น้ำอยากแห้งเนาะหมองนี่เนาะ แต่ก็ไข่อยู่
แห้ง แห้งก็
เออมันพอได้อยู่
พอได้เก็บอยู่
อืม
ก็จังว่าแห้งก็อดเอาเว้นก็คือได้เก็บบาทละโตละซอง
เออไข่อยู่แนวนี้
กินยาเราเมื่อหอด อย่าปล่อยได้ อย่าปล่อยให้ลอยนู่นแล้วเกาะมากินหินแล้ว
ก็ เออ เอาก็ก็ยังได้อยู่ผู้ดิ ผู้ดิ อันดิยังไข่อยู่ นั่น มันเป็นป่าเนาะหมองนี่เนาะ
<laughs> ข้อยก็บ่คิดว่ามันสิถึกเด้แต่เว้นมันบ่มันก็บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าได้พก
อืม นี่ดิ โอ้ยังมีอยู่ <laughs> ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังบ่เห็นปลาปีไก่ลอย
ก็บ่ดึกจักหน่อย
เออ ดึกจักหน่อยพุ่นแหละ
มันตะเก่าหันยุง
โอ้เต้น เต้น
เอาปหมอนข่อยคือสร้างมันแต่มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยละเน็บข่อยอยู่พ่อซาดน้ำเดี๋ยวนี้
ไปมาเบิ่งป่าดูบานนี่ โอ้ พูดอ่ะ โอ้ได้หลายเติบอยู่ โอ้โห
โอ้ยเราได้เชื่อพวก
โอ้ได้หลายอยู่เนาะ โอ้ได้การอยู่เว้ยนี่ ใครอยู่ โอ้
ท่านครัวบ่ไหวแบ่งมาพี่เด้อ
ฮานะ <laughs> เอา เอาสมนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ